สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ เพิ่มเพิ่มคุยกันเลย เพิ่ม โอเค นี่เป็นทางด้านของจามจุรี เรากำลังจะเริ่มขึ้นครับเกมในครึ่งเวลาแรกของคู่นี้ จามจุรีกับท่าทองใหม่ จะเป็นทางด้านของท่าทองใหม่ครับได้เปิดจากขวาไปซ้าย เอาครับ ตัดไปลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงกล้องหนึ่งนิดนะ ไม่เข้าลมเข้าไหมวะ เอ้าใครยิงอ่ะ เอาจุฬายิงเหรอ ต้องดูก่อน แล้วสามบอกยิงเหลาอ่ะ
สอง สองศูนย์แล้ว
โอ้โหสองศูนย์ครับ
เบอร์สามหกยิงสองลูกแล้วครับเจหกสิบนะครับ
แล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวนะภาคก่อนนะลูกดูเฉยดูเฉยครับ เออตอนนี้ไม่ทันนะเดี๋ยว ใครยิงอ่ะ โอ้โห สามศูนย์ โอ้โห
ไว้เจอ
ไวจริงๆ โอ้ไวจริงครับคู่นี้ สิบเอ็ด รุ่นสิบเอ็ดปีครับ โอ้ไวจริงๆ ลดแสงที่ ลด เราจะเปิดเข้ามาบ้างครับทางด้านของท่าทองใหม่ สามศูนย์ครับโอ้นาทีละประตูเลยฮะ แม่ เนี่ยจามจุรีหรือว่าจุฬาสามแปด ไปแล้วสามสิบหกลากไปอีกแล้วก็ไปโทษตรงนั้นซัดแล้วโอ้โห เกือบแม่ทางสองสองมานิดเดียวอะ โอ้เกือบไปเหมือนกันนี่จังหวะกระชากไปครับหลุดไปแล้ว ซัดลูกนี้ก็ เกือบมาซ้ำได้เหมือนกันครับแถวแถวสองของ จามจุรี มาที่ทางด้านของท่าทองใหม่ ไปแล้วเหมือนกันครับแล้วซ้ายตรงนี้แม่ โอ้ส่งย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับ <coughs> จ่ายย้อนหลังไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้เหมือนจะมีประตูเมื่อสักครู่นี้ โอ้จังหวะเสียบ เนี่ยดูดีพีนะ เอาครับมาที่ทางด้านของจามจุรี หมายเลขสี่ ไหลขึ้นกับหลังมา ตัดขนาดเส้นมาลูกนี้เอ้โดนฉกบอลไม่ได้ ท่าทองใหม่ได้เป็นฝ่ายบุกบ้างเอ้า โอ้จ่ายไปไม่ผ่าน แล้วบอลอยู่ที่ทางด้านของจุฬาทางด้านของจามจุรี จามจุรียูไนเต็ด ส่งขึ้นหลังมา ถ่ายไปออกออกไปทางซ้าย คืนมาที่ผู้รักษาประตูครับไหลเข้ามามือถึงมือผู้รักษาประตู โอ้เจียวจ้าวมันซะดีฮะเจียวจ้าวมันตลาดเช้าเลยตอนนี้ที่สนาม เอามาที่ทางด้านของท่าทองใหม่ ไหลออกทางขวา แล้วพาตรงนี้มายังโดนตัดไว้ได้ ออกมาที่ทางด้านของจามจุรีแล้ว ติดบล็อก จะได้สวนบ้างหรือเปล่าครับทางด้านท่าทองใหม่ เอาครับไปแล้วครับขึ้นไปแล้วทางด้านของท่าทองใหม่ ไม่ผ่านครับ โอ้นัวกองเชียร์อยู่ข้างสนามครับเจียวจ้าวเลยทีเดียวครับ โอ้ทางด้านของ จามจุรี แล้วซัดลูกนี้ก็ออกหลังไป นี่ตัดเข้ารีเพย์พอดีครับ เจ้ไปก่อนเจ้กองเชียร์ไปก่อน ไปดูกองเชียร์ครับเดี๋ยว ตอนนี้ครับกองเชียร์ครับ โอ้ นี่ครับเจียวจ้ามันตลาดเช้าเลยเด็กๆครับ เอาครับมาที่ทางด้านของท่าทองใหม่กระชากขึ้นไปแล้วครับแล้ว โดนสกัดออกข้างไปอะ เอาครับมาแล้วแม่ ไปติดบล็อกทางผู้เล่นของท่าทองใหม่ออกข้างครับได้ทุ่มมาทางด้านจามจุรียูไนเต็ด ยังเพิ่มสกอร์ไม่ได้ครับ เมื่อติดบล็อกแล้วก็ต้องสกัดออกข้างไปก่อนแล้วฮะ เลยทุ่มเข้ามา เอาคอนเนอร์ครับ ของทางด้านจามจุรีฮะ ครอสเข้ามาตรงนี้ก็แม่ ผ่านนะฮะ เข้าสู่ในช่วงท้ายเกมครับของครึ่งเวลาแรกครับ กับสกอร์ที่ทางด้านจามจุรียูไนเต็ดครับขึ้นนำไป มาล็อกแล้วขวาตรงนี้ซ้ำไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เกือบเหมือนกันนะครับเกือบไม่ได้เหมือนกันนะ เอาขยับขึ้นมาเป็นหนึ่งแล้วตีใครแตกเข้ามาได้ครับ ทางด้านของท่าทองใหม่ครับนี่ครับล็อกเข้าซ้ายตรงนี้แล้วก็แต่งไปแม่ อ๋อยังมีตัวซ้ำอยู่ครับ แล้วก็หมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยฮะ กับสกอร์ที่ทางด้านของท่าทองใหม่ตามอยู่ หนึ่งประตูต่อสามครับ เดี๋ยวรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับแล้วเรากลับมาชมเกมกัน เอาครับมารับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับของเกมในคู่นี้ ในสนามมอก็กำลังแข่งขันอยู่ครับในฟุตบอลหาดทิพย์รอบคัดเลือกจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นทางด้านของศรีวิชัย เอฟ ซี ครับที่ขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ พบกับทางด้านเคสเคหา กำลังจะเริ่มขึ้นครับเกมใน ช่วงหลัง
พี่จ๋า ให้มานั่งด้วย
เพิ่มนิดหนึ่งเพิ่มทีหนึ่ง ที
จี บี ดี เอาวีอาร์ครับจานเฝ้าวีอาร์ครับ
ลูกอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 มั่วก่อนอย่ามั่วก่อนลูกอย่ามั่ว อย่ามั่วครับ นั่งนั่งดีๆ
ปิดตี้ปิด เราจะหนูเดินมาเดินมาหนู หนักนี่
นี่
สี่ตัววัน พี่ปรับอะไรอ่ะ
พี่เขาไม่พากหรอก
ว้ายมาดิ ว้าบ
ครับมาที่ทางด้านของจามจุรีครับได้บอลเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับตัดภาพมาในสนาม ไหลมาลูกนี้ก็ไม่ไปถึงมือผู้รักษาประตูครับลูกไซส์หน่อยๆเกือบไปเหมือนกัน
อืมเราจะเตะเตะไม่ไป
สกอร์ที่หนึ่งต่อสามครับในครึ่งเวลาแรก นี่ก็ยังเพิ่งเริ่มเกมครับ ของครึ่งเวลาหลังฮะ
อุ้ยอะไรวะ ดงคนของ
มาที่ทางด้านของจามจุรีครับได้บอลเข้ามา จะกระชากออกไปทางขวาอ้าวยังเก็บบอลไม่ได้จ่ายเข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้ไม่มีใครในพื้นที่ตรงนั้นนะ แล้วก็จังหวะสวนของท่าทองใหม่ โอ้กองหลังหนาๆเลยทีเดียวครับทางด้านจามจุรียูไนเต็ดฮะ สูงยาวเข่าดีครับ มาที่สามสิบหกของจามจุรีอ้าวจ่ายบอลไปไม่ดีครับ
เลยใจ
ขยับตีตื้นได้หรือเปล่าทางด้านของ ท่าทองใหม่
สบายนั่งดีๆดิ
ฐานดำรวมเพื่อนคู่ไหนครับ รวมเพื่อนใช่ไหมครับรวมเพื่อนไซตอใช่ไหมครับรวมเพื่อนไซตอ ในสนามนี้ก็ เดี๋ยว อ๋อไม่มีแล้วครับในสนามนี้ไม่มีแล้วฮะสำหรับทางด้านของรวมเพื่อนไซตอ สัตว์ลูกนี้ก็แม่ฉลับ กัดออกหลังครับเป็นลูก corner ครับของท่าทองใหม่อะ เหมือนมาที่กรอบเขตโทษตรงนี้แล้วก็ต้องเคลียร์มาก่อนครับ ปล่อยให้ไหลออกหลังไป
นี่ทำไมตรงนี้มันพร้อมกัน
ดีเลย อันนี้ไลฟ์สดครับ เอาครับมาที่ทางด้านของจามจุรียูไนเต็ดแล้วโดนสกัดออกหลังครับเป็นคอร์เนอร์
เราอยู่สองคน
เปิดโค้งโค้งมาหน้าประตูตรงนี้ แล้ว ซัดแม่ ไปติดบล็อกนิดนิดนิดหน่อยฮะก็ลูกไม่แรงเท่าไหร่
ทีมต่อไปคือจามจำยู
เอาครับควางเร็วออกมา
ใจ
มาที่ผู้เล่นหมายเลขสามของจามจุรี ล็อกแล้วคืนผู้รักษาประตูครับ
เหมือนดวงจันทร์เลย บางวันแบบ เป็นในปากกาทุกวันนะ บางวันไม่เป็น
มาที่ด้านของท่าทองใหม่
ตาลอน
จะเป็นคู่ที่แปดของสนามที่หนึ่งครับ
ไข่ดำ ฟัน
ในวันนี้
ไก่หัว
ที่หมายเลขสามสิบเอ็ดของจามจุรียูไนเต็ด
เอา
ล็อกแล้วเลื้อยไปก็ออกข้างครับ
มาก่อนในปันสุกหกที่
ไหนทุ่มเข้ามา โอ้ มันตัดสกัดออกข้างไปครับได้ขยับกินแดนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของ จามจุรี สัตว์ลูกนี้ไปที่โอ้โห เข้าเฉยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับโดยผู้เล่นหมายเลขสามของจามจุรียูไนเต็ดครับ โอ้ขยับหนีห่างไปอีกแล้วครับ ลูกนี้ดูเหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรครับ
สี่หนึ่ง ไม่ใช่หกหนึ่งเท่าไหร่แล้วไม่เท่านะ
นี่ครับ มองแล้วก็ สายปั่นปั่นหยอดหยอดแล้วก็โอ้โห
กระโดดเล ย บนเย็นเมื่อถึงกับ
สี่ประตูต่อหนึ่งครับ
ถึงกับประตูล้มเปลี่ยนอยู่ ต่อไปจะดูมัน เฮ้ยนะ
เอามาที่ทางด้านของจามจุรียูไนเต็ด
ลา
ออกข้างไว้ก่อนนะ
ผ่านไปหกสิบ แต่เสียงน่ะ
ไม่ได้ครับเสียงมันเข้าในไมค์
ดีแปดนี้
เอามาที่ทางด้านท่าทองใหม่ เดี๋ยวคอมเมนต์ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจเด็กได้นะครับ กับท่าทองใหม่ครับ ทิ้งห่างไปถึงสามประตูแล้วตอนนี้ ลูกฟาวครับ เนี่ยจังหวะไหลกลับไปให้ผู้รักษาประตูครับ สองจังหวะ เอาครับ ของทางด้านจามจุรีครับที่จะได้ปั่นปั่นลูกนี้มาดูครับมี สูตรหรือเปล่าครับ ส่งคืนมาแล้วซัดลูกนี้เข้าชนคานโอ้โห ยังอยู่ครับยังขยับขึ้นไปห้าไม่ได้ ออกสักคานล้าวเลยครับ เอาไปลูกจะทุ่มครับของจามจุรียูไนเต็ด ทุ่มเข้ามา แล้วยังได้บอลอยู่ผู้เล่นหมายเลขหกแล้วจะ cut back มาลูกนี้ก็ออกหลังไปก่อนนะ กำลังจะเข้าอยู่กำลังจะเข้าในช่วงนาทีที่แปดแล้ว ของการแข่งขันใน คู่ที่แปด นับแสงที
เอางอเนี่ย แล้วก็ซักผ้า โอ้ ขับมากเลย ไปก็
มาแล้วครับ เข้าไหม โอ้ สี่สองเหรอ สี่ประตูต่อสองครับ เดี๋ยวลูกขยับออกไปก่อนนะครับในพื้นที่ทำงานของของลุงนะครับออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนนะครับ ต่อไปเมื่อกี้ท่าทองใหม่ครับที่ขึ้นนำไป โอ้เด็กเยอะจริงๆครับ เราอยู่นอกสนามด้วยตอนนี้ แอดมินก็บรรยายด้วยครับคุมกราฟิกด้วยครับแล้วก็คุมเวลาครับคุมสกอร์ครับ โอ้เด็กมามั่วครับโอ้โห เดี๋ยวอยู่หลังลุงไว้นะครับอยู่หลังลุงไว้เลยครับอยู่หลังลุงไว้เลยครับ เพิ่มแสงทีหนึ่ง ซัดไปตรงนี้ก็ออกหลังเลยครับ ต้องเอาพื้นที่เกิดเหตุเอา เทปสีเหลืองนะมา มาล้อมไปแล้วครับโอ้ไม่ไหว เด็กๆมั่วมากเลยครับ ไม่มีสมาธิครับแอดมิน อืม เอาครับมาที่ทางด้านของท่าทองใหม่ครับ เดี๋ยวขอใช้สมาธิหน่อยครับ จะไม่บรรยายเลย มาอีกโอเคครับอยู่ในช่วงท้ายเกมครับ ของคู่หลังครับ นี่ยังมาล้อมอีกครับแล้วผมเดี๋ยวขอพื้นที่ข้างหลังนะไปอยู่ข้างหลังพี่เลย เอาครับเป็นคอร์เนอร์เข้ามาแม่ยังเก็บบอลเอาไว้ได้อะ แล้วก็หมดเวลาครับการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ ทางด้านของจามจุรีครับที่ นำไปสี่ประตูต่อสองครับ